ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ເບິດ
เก็บต่อ
แน่ภาษาเฮาก็ตำอันนี้ที่สนะตำหัว
ທຸກ ຄົນເດີ້
ตั้ง
กระเทียมเนาะ
ที่โดด
เรียกหัวกระเทียม
ຊິ ຕົ້ມເອົານະ
ซื้อใจ
ຊິຕົ້ມເຂົ້າປຽກນຳພີ່ນ້ອງ
กระเทียมแต่ว่าใช้กระเทียมอยู่ในนี้
ເອົາ ພວກແກວ່າແກງ ໜໍ່ໄມ້ມັນໄດ້ຈົ່ງໄປໄດ້ມື້ກໍໄດ້ເອັນນີ້ຈ້ະມາ
เอา อืม
ຊິ ຊ່ວຍເຂົາ ກັນເດີ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ
ได้บ่ได้ ซื้อปอนเดือมาและเด้ปอนเดือได้สิเป็นซื้อ
ຕົ້ມ ເນາະ ແກງໜໍ່ໄມ້ຮຽບຮ້ອຍ ຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າຊິຕົ້ມອັນນັ້ນນຳ ຕົ້ມເຂົ້າປຽກນຳ ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ເອື້ອປອກເພິ່ນຊິແບ່ງເມືອເຮືອນເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍ ເພາະວ່າເພິ່ນໄປຂາຍຂອງບໍ່ໄດ້ມີໄດ້ເຮັດກິນ ກິນເຂົ້າປຽກຊ້ຳມື້ນີ້ ເຂົ້າປຽກແນ່ໜໍ່ໄມ້ນຳ
บ่ได้ก็บ่เฮ็ด
ถ้าน้องไปอยู่
ไก่
จะไปอ้ายใดๆเจ้า
ไอ้ปอกที่เขามาบัด
จะบอกคำพูด
ช่วยเขาก็พี่น้อง
ต้องใส่ดอกมันกินเองแล้วก็แหละ
ช่วยเขาแล้วก็อันนั้น เตรียมต้มข้าวเปียก
ไปอ้ายใดๆฮะ ไปน้องเก่าวะ
ทิพเขาจะสิแบ่งเอาอยู่ว่าเขาน่ะ
บ่
สิบ่กินนี่บ่แน่ก็
กินอยู่นี่ มีครัวเด้
มีครัวแล้วเมื่อได้ก็ได้แล้ว
ทำได้ก็ได้แหละ
เมื่อใดมันว่าค่าเป็ดค่าไก่ผัวเบา
ไก่ ไก่น้อยเพิ่นหาปล่อยตามภาษาบ่เหลือพอโตบอกว่ายามใดก็บ่เหลือบอกว่ายามใดก็บ่เหลือ
เรื่องเรื่องเขาด่า
ก็มันโตมันเหลือเขาหลักเนี่ยมันไข่ดีดีเลยบอก
อืม
มันสองสามสูตรแหละฮะแต่ว่า มันตายเบิดเพราะว่าเฮา
บ่ได้เบิ่งฮักษามันเลย
เออ บ่หายามเฮาบ่อยู่มันบ่มีคนอยู่เรือนหมาเด้
อืม
หมามันเข้ามากิน เข้ามากินไก่
ต้องมาจากแม่เอาแล้วอยู่
ทั้งหมาทั้งแมว มันมีแมวอยู่หามันฮู้ว่าข่อยมีไก่น้อยยามใดมันก็มาโลดแมว
มันถูกเองนั่นเหรอ
เออมันฮู้เองมัน ปีใดปีใดมันก็มันหลายปีแล้วแมวตัวนั้นแม่ แมวเหลืองฮะ มากินแต่ไก่น้อยอุ้ยระวังเด้อระวังเด้อไปเศร้าหมอหนึ่งเด้อ บ่ได้
มันแมวอันไหนเลยจ้ะ
บ่ได้พันนะ
มันแมว แมวจะเองเลยจ้ะ
มันไปแล้วมันบ่อยู่นำบอก
อ้าวประเดี๋ยวเขาไปอยู่เนาะ
มันบ่อยู่ สงสัย สงสัยมื้อมันสิไปหั่นเด้อข้อยสิเว้าสู่ฟัง วันอาทิตย์ข้อยไปตลาดเบิดมื้อวันอาทิตย์หั่นไปตลาดเบิดมื้อ
บ่ได้
มามันก็มามันก็ ถ่าอยู่เรือนแหละ มันก็อยากกินแต่ตอนไหนเขาซื่อๆเพิ่นบ่ได้กินได้แมวก็ได้
ทำปู
อืม คือจะฟ้องเหมือนเนาะ
เออคือเจ้าของเพิ่นอยากแต่ตอนเบิดทั้งหมาทั้งแมวหั่นอยากกินแต่กับ
เออเออเออบอกมันตำมันเด้อ
เออ เดี๋ยวน้องได้ลาเขาแพง
กินข้าว วันนี้มื้อวันจันทร์มา ฟ้าวออกมาหน้าเขาก็บ่ได้นึ่ง ก็บ่ได้กินข้าวอีกได้ตนมัน แมวกับไปอยู่นำซะ
ถุงละโลแต่ว่านี่เนาะ
แม่น
ที่ต้มเบิดโลหนึ่งเลยนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อยากแต่หึงแหละก็บางสั่งแต่หึงแหละ เออเส้นน้อยเขา สมัครเส้นในใครอยู่เส้นน้อยของเรา อันเส้นน้อยของไทยโทรมา
บอกจ้ะ
เส้นน้อยเส้นกลางเขาเขียนใส่
บ่จักเลย
สำหรับต้ม สำหรับลวก สูตรชุกไว้ ข้าวเปียกสูตรชุกไว้ เปียกบ้า
บักนาวมีบ่เนี่ย
แสดงว่าน้ำเดือดจ้ะ
เออบักนาวมีบ่ล่ะ
ไปกกไอ้บ้านมักได้ล้างหน้าสี
บ่มี อะไรนะตู้เย็นยังอยู่
เออน้ายังไงนะ
ตู้เย็นบ่ยังบ่
เป็นอย่างใช่อันนี้บ่
ไม่ถ้วย น้ำส้มก็มีเด้น่ะ
เออน้ำส้มสายชูก็ได้
ซอสพริกนะ ซอสพริก
น่า
มันบ่ได้ใส่หลายดอก
ต้มข้าวเปียกกินแดงน้ำเด้อมันบ่ได้ใส่ได้ดอกใส่น้อยเดียวจะเอาขาหมูมาใส่จังแซ่บ มีขาหมูนำ กระดูกหมูขา ตัวนี้เฮ็ดเทียมเจียวแต่ว่า
เจียว
เจียวกระเทียม
เจียวมันก็ให้มีเปลือกมันนำได้ไง
บ่แม่นกระเทียมเนาะกระเทียมน้อยเอาเปลือกเลย
กระเทียมหน่อยตำทั้งเปลือก
บ่ได้แกะ
เอาหมูอีกก่อน
เสียขากล้องใช้ป๊อกใช้ขากล้องเลยเนี่ยเบิ่งอย่าเฮ็ดน้องจังซั่นลูกเฮ็ด
อย่าเฮ็ดนะมี อย่าเฮ็ดของเฒ่ามี พูดไปว่าน้ำนองพูด <laughs> มีเอ้ยแม่บอกว่าเฮ็ดของเฒ่ามี
แน่เบิ่งโทรศัพท์ผู้ใดเพิ่นสิเอาโทรศัพท์ผู้ใดค่ะ นั่น
ไปเล่นน้ำไออดไป ไอเอ้ยไอ ไอเอ้ย เอาน้องแม่ไอ เอาน้องแม่นะ ไอเอ้ยเอาน้องแม่ไอ ไอเอาน้องแม่นะไอไอไอเอาน้องแม่ น่ะเห็นบอกไปยอมมันก็เศร้าโดด ไปยอมน้องยอมน้องยอมน้อง แล้วมาอดยอมเขาอยู่แล้วค่ะ
ป้าเอ
มันมากหมูเนาะ
เล็กหน่อยคือกันนะ
ด่างเลยว่าหมูนี่
ล้างแล้ว ล้างอีกก็ได้ค่อยแซ่ก็อันนั้นเกลือใส่อยู่ล้างอีกลูก
ນິວລົງມາ ເຮັດໄປໃສ່
ເຫັນເຮືອແນ ເຮັດເຮືອ ໜ້ອຍກໍຄືວ່າຊິ
ຄືວ່າຈອຍໄປກຸງເທບ.
ໝໍ້ໂພດເດ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໝູໃສ່ກ່ອນ.
ເຜົາຫົວກໍກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ດອກອັນກິນ.
ເອົາໄດ້ຊະບໍ່?
ແຍ່ບໍ່ຈັກລະ.
ເອີ ກໍໄດ້.
ປີ້ງຢູ່ເດ້. ໂອ້ ລວກກໍໄດ້ເນາະ.
ລວກກໍໄດ້
ລວກແຊບ ລວກຫັ້ນແຊບແນ່ ບາດປຸງອັນນີ້ຈັ່ງຊິລວກ.
ປຸງເດີພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຖ້າມັນຟົດ ແລ້ວກະບາດມັນເປື່ອຍ ກໍຊິໃສ່ເລືອດໃສ່ຫຍັງ ລວກເສັ້ນຕ່າງຫາກ. ທາງນີ້ຕຳກະທຽມ ຊິເຮັດກະທຽມຈຽວ ຄືມາຫຼາຍແທ້.
ຫຼາຍບໍ່?
ຫຼາຍແຕ່ວ່າ ຫຼາຍກໍເຮັດໃບຕູ້ເຢັນເອົາ ຄັນຊິເຮັດເບິດນີ້. ຕອນຫິວນີ້ຢາກໄປເບິດ ຫິວເດ້ຕອນນີ້ ຫິວແຮງໆ.
ຢາກເບິດເນາະ.
ຫິວເດ້ຢາກໄປເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍັງກໍໄດ້.
ໂອ້ ໃຫ້ເຂົາດອກບໍ່ເຮືອນນະ
ຍັງ
ໃຫ້ເຂົາ.
ແລ້ວມັນເລະໄປເນາະ.
ໂລໜຶ່ງ ຕົ້ມເບິດໂລໜຶ່ງເລີຍ.
ມັນຄືແທ້ເນາະ.
ສີດາບໍ່? ສີດາພາມາຕົງເທງ
ເລະ.
ມັນເປັນນຳບາງຢ່າງ ບາງເທື່ອມັນກໍ
ມັນໂດນເດ້.
ມັນໂດນ
ມັນມາ ມັນເພື່ອຊິມາຮອດ.
ວ່າບາງເທື່ອມັນກໍເປັນແນວຊິດນຳ ແບບແນວພັນສີດາ ບາງແນວມັນກໍແຊບ.
ກິນຈູ ມັນຊິແຊບ.
ເສັ້ນໂຕນີ້ເຂົາວ່າລວກງ່າຍສຸກໄວ ໂຕນີ້ຄືມາຫຼາຍແທ້.
ລູກ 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 ຕາຄຳແພງ ມາ ມາ ມາ.
ໂອ້ຍ ກໍຊິແບ່ງໄວ້ຕຳບໍ່ ມາຫຼາຍແທ້.
ໂລໜຶ່ງ
ໂລໜຶ່ງ ຖົງລະໂລ.
จังหันเฮาอยู่แล้วอันนี้ก็ไปสันเขาเรื่องบุญ
เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้อง ข้าวเปียกตอนแรก เดี๋ยวเรียบร้อย หมูนี่ตอนใหญ่บ่อยากเปื่อยปานใดบ่จัก ไปเตรียมเด้อหำ น้ำส้ม เตรียมเครื่องปรุง เตรียมถ้วยไผถ้วยมัน ป้า เจียวกระเทียมเรียบร้อย
ใส่น้ำมันหลายเหมือนกันนี่
ใส่อีกกระป๋องเทใส่โลด
เป็นแปลว่าเวียง
เจียวกระเทียมมันต้องใส่น้ำมันหลายๆ
เฮาต้องใส่น้ำมันหลาย
ๆ เด้ เพิ่นเฮ็ดพริก เฮ็ดพริกเผ็ด
เรียบร้อย เอาใส่กระปุกไว้ดีๆ เด้อนี่เด้
อ ใส่ถ้วยแม่ เอาถ้วยได้แม่ เฮาเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้
ใส่กระปุก เอาเข้าตู้เย็นไว้
นี่แหละ เจียวกระเทียมบ่ได้ยาก
เอา นี่เอาเข้ากระปุกไว้
เตรียมไปกินเด้อบัดนี้พี่น้อง
เอาไป โอ้ย เอาไปกิน
เรียบร้อยพี่น้อง เตรียมกินเตรียมตักบัดนี้
ปรุงให้แล้วแม่กระป๋อง
เอา
บ่ได้ปรุง กินเลย แซ่บ
เอาต้องใส่มะนาว
บักนาวก็มี หยังก็มีเด้
เอามาถ้วย
เดี๋ยวเอาจองตัวใหม่ให้ตัก
มันยังฮ้อนเด้อ
อย่าเผาได้ล่ะ
โอนกินไปเองเป็นบ่ลูก กินเองเด้อ แอบกินเอง
เอาก่อน
FC แฮงเหม็นอยู่ มันโอนกินใหญ่แล้วกินบ่เป็นอยู่
เอาเบิ่งเด้
ระวังซูนขากล้องนะ
นี่ยังมาต่ออีกยังมาต่อ
บ่ ตัวนั้นเขาเอาขามาใส่อยู่เทิงนี้
จังอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ มื้อนี้แกงหน่อไม้แน่ ต้มข้าวเปียกแน่ นี่บักนาวปาดได้นี่บ่ นี่
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อ
เอา
บ่เอาหลายไปดอก
ให้เวียงไว้หั่นแหละ
กินน้ำ
ปรุงเอง เปิดไฟตัวมันก่อนนะ
สนามใส่เลย
นั่งดีๆ สิลูก
แม่ขอสิตักนะ แม่ตักที่จะ
พอแล้ว พอแล้ว
ตักอีกค่อยๆ ตัวนี้เนี่ยเอาบ่วงตอนคือบ่เอา นี่พริกมะนาว น้ำปลา น้ำซอส
เอาเปิด
ได้แล้วบักนี้
นั่งเนียง
เก่งๆ นะ
ผมไปนั่งข้างว่าเวียงพุ้นละ
เป่า เป่าในติลูก
นั่งสิ
ตรงนั้นเป็นสีเฮาบ่ถนัดแต่
เออ นั่งนั่งนั่ง
งานถนัดเฮาจังซี่
พอแล้ว
เอากระเป๋าลูก
อันนี้หวะ
ของคอยตัวนี้
เอา
อันนี้
ของคอยสิมันเอามักใส่กระดูกตีนมัน
ขอเลยสิบแสบเลย
เอ้ยแสบๆเลย
อันนั้นแนวตีนนะหันก็มีแนวมันบ่ต้มใส่ตู้อันมันในครัวอันนะ
อันนี้เดี๋ยวเขามาใส่หนึ่ง
ก็ปั่นกันมัน
โอ้ฉันยังมันยังปองท่านลูกว่านี่ก็บ่
ลายก็ใส่หนึ่ง
พ่อบ่นิวซ้ำนี่
เอาอีโรอันตะเดือดนะ
พ่อ
โตเห็นไร
เดือดกับตอน
แต่ได้ผิด
พ่อแล้ว
น้องเงี้ยวกินโบราณแต่พ่อบอกเอา
พ่อบ่หนามัน
เออน้องนิวมีแต่พ่อพ่อ
เอา
เป็นคนดี
น้องอ้นบ่บอกจักเทื่อว่าพ่อ
เอา บ๊อบดิ
บอกกิน
ซื้ออีกได้
ไม่ใช่
เอามาสวยของโอสิได้
เอาเจ้าจอ
เลี้ยงถอกใส่บ่วง
เอาอีก บ๊อบบวงไปเด้อ
อ่ะ
ลูกเปิดกันนอนเบ็ดนะมันตื่น3 โมงตื่น2 โมงครึ่ง3 โมง
เออ
เพื่อจะไม่มีหอมกิน
แม่
เด้อ
ไม่มีน้ำกันเลยเนี่ย
อิหยังลูก
ซีมก็ยังใส่ลูก
เจ้ากินบ่ได้ดอกลูกคืออ้ายให้กินโลด
โอ้จะหมักเป็ดตา
นี่แหละ
เรื่องของนางเริ่ม
อุ่นเข่าเลยสิบ่มีผู้กิน
อยากไหม
เอาน้ำปลาใส่บ่
อุ่นบ่ได้แล้วบาดนี้
บอก
กินข้าวเย็นเลยอายังหาของแรกเหรอ
โอ้ยใครเอาน้ำตาลเนาะ
บ่บ่มีใครเอาน้ำตาลนะคะบ่
บ่อยากได้บ่ บ่เอาบ่
เพราะน้ำตาลก่อน นิ้วกะปิเอาพริกมะคุย เอา กระป๋องเอาตัวอีกตั้งเหรอ
สิกินทีหลัง
แล้วแต่กลัวแล้ว
อย่าบ่เย็น
แซ่บดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
กินดังๆมันจะไม่ได้
กินตอนหอมมันกินบ่ได้หลายค่ะ
เอาพริกทำ
นี่เด้ลวกอันนี้
ปลาเนี่ยจะบอกเจอเมื่อ
แค่
บ๊อบเอาพริกดิบนะ
นี่เด้มันกินบ่เอ้า
อ่าพอ
กูเบา
กินกินลูกเลยกินคืออายอ่ะ
ดูเบา
เก่งลูกเก่ง
กระเทียมเจียวใส่หรือเปล่า
ไปละ
เออแม่
เดี๋ยวใส่จะมา
ตอนบ่
เออในตอน
น้องอยากได้ตอนตัวนี้บ่โอ้มันแหนบ่ได้เด้อลูกตอนตัวนี้
แกะสิ
ไปสั่ง
มันแขกบ่ได้ดอกลูกกระซ่างมันจังไดมันฮ้อนนี่ฮ้อนก็ฮ้อน
ไปจ้างมัน
อันนี้เด้เอา ตักเอาตักเอาเอง
อยู่อ่ะ
เอาบ่วงตัก
บ๊อบคือบ่กินซะจ้ะ
แซ่บดีบ่
จากแกงลงมา
อุ้ยกินอะไรไอ้นี่แต่ยังกินเองเก่งเก่งกินเองลูก อันนี้นี่น้องกระซับจังสิ อ้ายซับแนวนี้อ้ายนี่
สมอยากอีกคือ
หมอหน่อยกินผักก็เป็น
แซ่บ บอกแต่เฮิงเหนือบ่อยาก
แต่ปีนี้คือบ่เอา
อันนี้ปี
บวชเอา
กะปิกับพริก เอาโอแซ่บ แต่เนาะ
แบบแนวขนาดนั้นเนาะ แม่มึงอดที่ว่าอ้วนค่ะอ้วน อดแต่ยังว่าอ้วนขึ้นแน่มันยังว่าอ้วนเนาะ
มันพักมันแซ่บแล้ว
โอ้ โอ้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 
เหียได้ละ
มันดูเอาคุณจุ จะแกงไหมนะจะใส่น้ำตาลนะบน
ไม่ใช่
หวานเนาะ
หวานละบ่
นัว
นัวบัว
บ้านหนองบัว
หวานบัว แต่เป็นนัวยังบ่ได้ใส่หลาย ได้กินบ่ว่ามันบ่ได้ใส่หลาย มันบ่มีผงนัวหลาย มันหวานแต่มักบวบ
อ้วนปีหน้ามันไปเฮียนที่นะปอ
ไปเลยครับ
เอาไปตะวัดเท่าแล้วปีหน้าเขาเอาไป
นะคะก็หักไป4 ปีถึงเพราะเขามีอนุบาล
เด็ก4 ปีเลยเด้อ
อืม เนี่ยครับอย่างต้มเนาะ
โอ้มันไม่กลัวงานไปกับอ่าน
โอ้ย ไปอีนี่น้อยนี่ นี่น้อยนี่ สัตว์อีมิมีเนาะยายก็อีมิมีแน่ย่างใดแน่ ยังไปโรงเรียนเนี่ย
เฮียนจ้าเฮียนน้ำล้างหมูแล้วสิปานจะเขาเลย
อ๋อ ไปปานกับเขา เอาไปซื้อเรื่องช้าบัดนี้
เกิดดัง
นี่ต้องใส่อ่ะ นี่ต้องใส่
เนี่ยกับผู้ชาย
มีผู้ใส่ ต่างกันเนาะผู้หญิงเขาก่อนเนาะมันเป็นเนาะ
แต่ปานเกิดก่อนเนาะ
แต่ปานมันคือก่อน
เปิดต้น3 เดือน
แต่มันก็บอกเต็ม
โอ้ยรัวรัว
6 ปีผุน7 ปีผุนจังเข่ามันก็สบาย
โอ้
คือตะกี้อิน ตะกี้6 ปี7 ปีนั่นเขาเกี่ยวดอน
มันสิรอจักปีหรอก
ตอนนี้นะ กินเลย
น้องวนเนาะ
ไม่ชิม
มาลูกอ่ะ แม่แคะให้ กูเอาซ้ำกันทำไมแม่มันสิบ่เบิดเลย
เออ แล้วก็จะโดด
กินในเดือนทำ
ค่อย
สถานเด็ดเดือน
จะไปไง
เจ้าเอาบ่วงใส่ลูก
แต่บางทีก็โตเหมือนเป็นเด็ด
เจ้าก็กินตรงใส่อันนี้ตรงใส่ถ้วยลูกเอามือจับถ้วยติถ้าท่านเจ้านั่งหันหน้าใส่ดีๆหันหน้าใส่ถ้วยดี
มันไม่คอย
ๆนี่หันหน้าใส่ถ้วยดีๆเจ้าเวลาเจ้ากินเจ้ากินจังซี่คือไอ้นี่ว่ะเด้
เห็นมาอายกินเบิ่งอายกิน
เจ้าก็เบิ่งอ้ายกินเอาปากใส่ถ้วยต่ำๆให้มันตรงกับถ้วยเออนั่นแหละเออเออเออนั่นแหละลูก
อ้าว
เวลามันย่อยมันก็ย่อยเข้าถ้วยนี่ล่ะ
คือมาเป็นแต่แสบทำไม
นี่ได้กินตับนำ
กินดอก
บ่วงตักก็ได้ นั่นแหละนั่นแหละเอา
จับบ่ จับบ่
บ่แม่นขยะ
ตามเป็ด
พี่น้อง
หอนลงคือเป็ด
ให้ท่ายของข่อยถ้วยที่เท่าไหร่
สอง
ถ้วยที่สองเด้อพี่น้อง
คือเบิดบ่ได้บัดนี้ตัวที่สองคือเต็มจนปูน
เออนะ
โอ้ยคิดได้จังไดว่ามันสิบ่เบิด
แต่ต้องหิวปานนี่
หิวปานนี่แหละก็แนวมากซั่นพี่น้องเอ้ยถ้วยได้ก็เกลี้ยงบ่ได้เกลี้ยงบ่ได้เออป๊อกก็เริ่มกำลังกินกำลังกินเพราะว่าที่แรกไอ้เวียงกิน
โอ้ย
กินโดดใครก็อิ่มเขาบ่ได้กินแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เพราะว่าข้าวเปียกกินข้าวเปียกอิ่มก่อนเด้อสิบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี่แหละพี่น้องถ้วยที่สองเด้อนี่ของหมักเส้นนี่มักเบิดสิว่าเส้นหยังก็สร้างนับแต่ว่ามาความพันยังน้อยก็อยากกินมาม่า
เพื่อสิได้กินได้เนาะแต่ยังน้อยอุ้ย
เนาะ มาม่ากับไข่ได้ความพัน
เพื่อสิได้กินมาม่าซองนึงได้เจ้า
สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปกินอีกถ้วยหนึ่งกันเด้อนี่เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเบิดเด้อแกงหน่อไม้ยังก็เบิดทางนะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคนมักตอนนี่อิ่มนะวะฮะ
คนมักตอนอิ่มแล้ว
มักตอนอิ่มเรียบร้อยมื้อนี้กินเองเด้อคนมักตอน
เห็นไอ้นิวกินนี่
อ่า
ตอนนี้กินเอง